โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nu Tractor นะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นนะครับ อีซูซุเดก้านะครับ หน้าเดก้านะครับ 10 ล้อนะครับ มาดูนะครับ รถดันนะครับ โอ้โห นะครับ ทั้งดันทั้งบดไปในตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้างานอยู่ที่นะครับ จังหวัดขอนแก่น อำเภอน้ำพองนะครับ ทำเป็นชลประทานกักเก็บน้ำนะครับ ส่วนมากหน้างานอยู่ตรงนี้มีแต่โกเบนะครับ โกเบรุ่น 8 นะครับ ทั้งบดแล้วก็อัดด้วยนะครับ <laughs> มาดูฟอร์ดดันกันบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าใครเร็วใครแรงกว่ากันนะครับ ดูแต่ละทีครับ ดูล้อมันสิครับพี่น้อง ดูล้อมันสิ ป๊าดว่ะ โอ้ ใหญ่มากครับ เอา ฟอร์ดก็เอาเว้ย ฟอร์ดก็เอาเว้ย ทางนั้นก็บดนะครับ เอา ก็ถือว่าแรงกันทุกคันนะครับ ดูปุ้งกี๋มันสิครับ ใบดันมันครับ เอายัง เอายัง ไอ้ฟอร์ดก็เอาการเว้ย ฟอร์ดก็เอาการเว้ย นิวฮอลแลนด์นะครับ 6640 นะครับ เพลาเดียวได้ปะ ก็จัดเลย ก็จัดเลยอ่ะ เพลาเดียวก็จัดอ่ะ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูโกเบโก้เก็บ slope นะครับ โคตรโหดเลยอะ slope ดูครับ โกเบโก้นู่นไกลๆนู่น แกเก็บ slope โอ้ slope ประมาณ 10 เมตรได้นะ โหดมากๆ เลยอะ ถึงจะแก่แต่ว่าเก๋านะเว้ย <laughs> รถก็เก่า คนขับก็เก่านะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม